จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ผมกองทัพ และนี่คือพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง มีเด็กกลุ่มหนึ่งครับ สิ่งแรกที่เด็กกลุ่มนี้ทำคือการลุกขึ้นมาในตอนเช้า หยิบโทรศัพท์มือถือ เปิดเว็บไซต์หนังโป๊แล้วก็ชักว่าวไปทีหนึ่ง ต่อมาสิ่งที่เขาทำก็คือนอนถ่ายวิดีโอสั้นครับ ผ่านเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงเขาก็ยังถ่ายวิดีโอสั้นอยู่ เขายังไม่ได้ลุกออกจากเตียงนอนเลยครับ หลังจากที่ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเขาพลิกตัวไปมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาง่วงแล้วก็หลับต่อ จนสุดท้ายเขาได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกอีกครั้ง ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเขาตื่นขึ้นมา และพบว่าเขานอนแช่อยู่บนเตียงนอนประมาณสองชั่วโมง ทั้งนั้นที่เขาควรที่จะตื่นได้แล้ว เขาตื่นมาโดยการที่พบว่าเขาเนี่ยตื่นสาย และอีกห้านาทีคือเวลาที่เขาเนี่ยจะต้องเข้าทำงานหรือว่าเคารพธงชาติ เขารีบอาบน้ำแต่งตัว แต่ว่าสิ่งที่เขาพบก็คือว่า เขาตื่นสายครับ ทุกๆอย่างแม่งรวดเร็วไปหมด ทุกๆอย่างมาดูลนลานไปหมด และวันทั้งวันก็กลายเป็นวันที่แย่ที่สุดของเขา ไปเรียนก็สาย ไปทำงานก็สาย เขากลับบ้านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทั้งวันของเขาคือความล้มเหลว และสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขากลับมาบ้านพบกับความล้มเหลวอีกก็คือการที่เขาไม่ได้เก็บเตียงนอน โต๊ะทำงานของเขาแม่งเละไปหมด สรุปคือทั้งวันของเขาคือเต็มไปด้วยความล้มเหลว จนกระทั่งเขาเห็นชายหญิงคู่หนึ่ง พวกเขาวางแผนในแต่ละวันล่วงหน้าว่าในค่ำคืนก่อนที่พวกเขาจะนอนเนี่ย พวกเขาจะทำอะไรบ้าง พวกเขาทำ to do list ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรบ้าง หลังจากที่นาฬิกาปลุก พวกเขาตื่นขึ้นมาทันที พวกเขาเก็บเตียงนอน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปออกกำลังกายตอนเช้า หลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้สักพักหนึ่ง พวกเขาก็ได้เห็นแสงแดดในช่วงเช้า ได้รับพลังงานจากมัน หลังจากนั้นพวกเขาก็อาบน้ำเย็นด้วยความสดชื่น พวกเขาตื่นเช้าเร็วทำให้พวกเขาเนี่ยมีเวลาเหนือเฟือในการที่จะไปทำงานหรือว่าเรียน พวกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกลับมาจากการทำงานเตียงนอนของพวกเขาก็เป็นระเบียบเรียบร้อย วันทั้งวันของพวกเขาคือวันแห่งความสำเร็จ ถ้าจะให้ย้อนกลับไปในช่วงสมัยเด็กนะครับ กิจวัตรประจำวันของผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเด็กกลุ่มนั้นนะครับ ก็คือการที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าสิ่งแรกที่ผมทำคือหยิบโทรศัพท์ละ แล้วก็เปิดเว็บไซต์หนังโป๊คือตอนนั้นมันมันไม่ได้เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบบนี้นะ แต่ผมก็สามารถที่จะหาทุกวิถีทางเพื่อที่ทำให้ผมเนี่ยช่วยตัวเองได้ หลังจากที่ผมช่วยตัวเองเสร็จสิ่งที่ทำต่อมาคือผมนอนต่อครับ เพราะว่าอะไร คือการที่คุณช่วยตัวเองอ่ะ คุณปลดปล่อยพลังงานของคุณไปหมดละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพลังงานของคุณแม่งหมดไปละ พลังงานของคุณแม่งคือแบบสูญสลายไป ทำให้เกิดความง่วงอีกครั้ง แล้วคุณก็ต้องนอนต่อ แล้วก็ผมก็ตื่นขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาครับ แล้วคือมันเป็นเวลาที่แบบว่าโคตรสายอ่ะ คือแม่งสายไปแล้วอ่ะเออ แล้วผมตื่นขึ้นมาแบบ ลนลานไปหมด ไอ้เหี้ยเตียงก็ไม่ได้เก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บ หนังสือแม่งก็ไม่ได้จัดเตรียมนะครับ ทุกๆอย่างแม่งดูลนลานไปหมด นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของผม จนกระทั่งผมเริ่มที่จะศึกษาเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เริ่มที่จะศึกษาในแต่ละอย่างว่าเราควรจะทำอะไร จนสุดท้ายผมตระหนักได้ว่า การที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรได้ในแต่ละวัน คือการที่เรา วางแผนการทำ กิจวัตรในตอนเช้าให้มันดี เพราะว่าถ้าคุณ start day นะครับ เริ่มต้นวันด้วยความที่แบบว่า ความสดชื่น ความสำเร็จ ทั้งทั้งวันของคุณอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าอย่างน้อยอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ยไอ้เหี้ย อย่างน้อยวันเนี้ยตื่นเช้ามา กูได้ออกไปวิ่ง กูได้ทำอะไรที่มันแบบว่า mission complete อ่ะไอ้เหี้ย โอเคนะครับ กิจวัตรที่ผมจะบอกให้คนทำดังต่อไปนี้ จะเป็นกิจวัตรที่แม่งโคตรง่ายเลยด้วย และคุณจะโคตรมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะทำได้มากกว่านี้ ทำได้ดีกว่านี้นะครับ และคุณจะบอกกับผมว่ากิจวัตรที่ผมบอกต่อไปเนี้ยแม่งกระจอกเว้ย ฟังนะ บอกกับสมองคุณว่าหุบปากซะไอ้เหี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณสามารถที่จะทำมันได้จริงๆ และคุณมีรุ่งเช้าอันดีเยี่ยม คุณคงไม่กดเข้ามาดูคลิปส้นตีนนี้ สัญญากับผมก่อนนะครับว่าคุณจะทำตามสิ่งนี้ หนึ่งอาทิตย์ ในหนึ่งเดือนผมขอแค่คุณทำตามให้มันได้หนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นคุณจะ progressive overload คุณจะเพิ่มความยากมันโดยการที่ทำ สองสาม อาทิตย์ต่อเดือน It's up to you มันแล้วแต่คุณ แต่บอกสมองคุณให้หุบปากแล้วก็ทำตามในสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องจำไว้เสมอว่ารุ่งเช้าที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณได้ทำมันก่อนนอน เข้าใจปะคุณต้องวางแผน to do list ว่าในวันพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้าง ผมไม่สนว่าคุณจะทำมาในโทรศัพท์หรือว่าเขียนลงในสมุด แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือการเขียน to do list ก่อนนอนว่าวันพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้าง โดยผมจะทำให้มันเรียงกันมากที่สุด อย่างเช่น คุณจะต้องตื่นมาสิ่งแรกที่คุณทำคืออะไร สมมติว่าคุณต้องการอ่านหนังสือก่อน คุณเขียนก่อนว่าคุณจะอ่านหนังสือ ต่อมาผมจะ ไปอาบน้ำต่อ อ่ะผมก็เขียนเลย อ่านหนังสือ อาบน้ำ ต่อมาอาบน้ำเสร็จกินข้าว นี่ ผมจะเรียงแบบนี้นะครับ จะไม่มีการ เฮ้ย ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือ อาบน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ อ่านหนังสือ กินข้าว ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นอ่านหนังสือ อาบน้ำ มันจะต้องเรียงตาม step แบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย ตัด distraction นะครับ หรือว่าสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งรบกวนต่อชีวิตของเรา อย่างเช่น ถ้าคุณตื่นขึ้นมา คุณไม่มีแผนว่าคุณจะทำอะไร สิ่งแรกที่คุณทำคืออะไร หยิบโทรศัพท์ นั่งดูคลิปสั้น นั่งดูหนังโป๊ เพราะว่าคุณไม่มีแผนไง อ่ะ เพราะฉะนั้น to do list ก่อนนอนเป็นอะไรที่แม่งสำคัญมากๆนะครับ และนะครับ พอคุณรู้ข้อนี้แล้วนะครับ เลิกเป็นไอเด็กกระโปรงที่บอกกับตัวเองว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูทำวันพรุ่งนี้แล้วกัน ถ้าคุณบอกกับตัวเองแบบนี้ วันพรุ่งนี้ไม่มีจริงครับ คุณจะไม่ได้ทำมัน เพราะฉะนั้นจงทำมันวันนี้ สัญญากับตัวเองว่า กูจะทำมันวันนี้ไอ้เหี้ย หุบปากซะไอ้สมองส้นตีนนะครับ หุบปากซะไอ้เหี้ย คุณจะทำมันวันนี้นะครับ เขียนไปนะครับว่าคุณจะทำอะไรบ้าง ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง บางทีคุณต้องบอกกับสมองตัวเองว่า หุบปากซะไอ้เหี้ยนะครับ หุบปากซะไอ้เวรนะครับ เพราะดูแต่ละอย่างที่สมองบอกให้คุณทำเนี่ย มันบอกให้คุณทำอะไรบ้าง มันบอกให้คุณดูหนังโป๊ก่อนนอน มันบอกให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็ ดูหนังโป๊แล้วก็ช่วยตัวเอง หลังจากนั้นมันก็บอกให้คุณนอนต่อ อืมมันบอกคุณว่าเฮ้ยขอเวลาอีกสักนิดนึงไว้พรุ่งนี้แล้วกัน มันบอกแบบนี้กับคุณกี่รอบแล้ว ชีวิตของคุณถึงห่วยแตกแบบนี้ไง เพราะฉะนั้นบอกกับสมองตัวเองให้หุบปากซะ นะสิ่งที่ผมเริ่มทำต่อมาได้สักพักในปีนี้คือการนั่งสมาธิในตอนเช้า เพราะโดยปกตินะผมจะนั่งแค่ตอนที่ผมอาบน้ำในช่วงเย็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่ว่าผมสังเกตได้ว่าถ้าในตอนเช้าเนี่ยผมไม่ได้นั่งสมาธิ ผมรู้สึกว่าผม ค่อนข้างที่จะไม่มีโฟกัสในแต่ละวันนะครับ พักหลังผมเลยนั่งสมาธิตอนเช้านะครับโดยการนั่งเพียงสามนาทีไอ้เหี้ยหลายคนแม่งชอบดูถูกว่าไอ้เหี้ยสามนาทีแม่งกระจอกว่ะมึงอย่าเรียกว่านั่งสมาธิเลยมึงเรียกว่าชักว่าวดีกว่า ไอ้เหี้ย อย่าดูถูกนะครับผมเชื่อว่าหลายคนแค่สามนาทีก็ทำไม่ได้ ตอนเป็นเด็กอ่ะผมบอกเลยเวลาครูให้ผมนั่งสมาธิอ่ะผมแม่งคือแบบ ผมแม่งล็อกแรกเหมือนเด็กเอ๋อไอ้เหี้ย บอกตรงนะ แต่ว่าตอนนี้คือพอผมฝึกทีละนิดอ่ะโอเคแหละบางวันสามนาทีบางวันมันอาจจะเพิ่มเป็นสิบนาทีได้ในช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเช้าคือเวลาอันล้ำค่าคุณจะเอาเวลามานั่งสมาธิตลอดมันก็ไม่ใช่นะครับ เวลาก็ค่อนข้างจะสำคัญผมเลยเลือก prioritize หลักคือการตื่นขึ้นมาออกกำลังกายอ่านหนังสือนะครับการนั่งสมาธิเลยอาจจะ ใช้เวลาน้อยหน่อยสำหรับผมผมก็จะ ไปนั่งสมาธิตอนอาบน้ำแทนในช่วงเย็นเนาะ สิ่งที่ผมทำหลังจากที่ผมนั่งสมาธิตอนเช้าก็คือการเก็บเตียงนอนการเก็บเตียงนอนคือการบ่งบอกว่าวันนี้คุณได้ทำอะไรสำเร็จสักอย่างนะครับตราบใดที่คุณเจอวันนี้ วันนี้คุณออกไปเนี่ยคุณเจอความล้มเหลวอะไรสักอย่างนะคุณจะกลับบ้านมาพร้อมกับการเห็นความสำเร็จของคุณนั่นก็คือการที่เตียงนอนของคุณเนี่ยมันเป็นระเบียบนะมันจัดโดยเรียบร้อยโดยฝีมือของคุณ นี่คือคำพูดของอดีต Navy SEAL นะครับ Admiral Mike Ivan นะครับที่เขาเนี่ยได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Make Your Bed เขา มีวลีเด็ดก็คือ if you want to change the world just start with making your bed นะครับถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้เริ่มจากการเก็บเตียงนอน ซึ่งมันจริงๆนะคุณลองทำดูมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริงๆนะต่อให้วันนั้นคุณจะเจอความล้มเหลวอะไรคุณกลับมา คุณจะเห็นเตียงที่มันเป็นระเบียบแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคว่ะอย่างน้อยกูก็ทำอะไรสำเร็จมาวันเนี้ยถ้าคุณยังคิดลบกับตัวเองอยู่ผมก็มองว่า คุณจำเป็นที่จะเปลี่ยน mindset นะเพราะว่าถ้าคุณใช้ mindset ลบๆตลอดเวลา ชีวิตของคุณจะไม่ไปถึงไหนนะทุกๆวันนี้ผมค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกเสมอไม่ว่าผมจะเจออุปสรรคอะไรอย่างอ่ะสมมติผมไปทำงานมาพวกเนี้ยอ่ะผมตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันของผมผมออกกำลังกายตอนเช้าผมเก็บเตียงนอนผมนั่งสมาธิ ต่อให้วันนั้นผมแม่งคือแบบทำงานล้มเหลวมากๆ แต่ผมกลับมาบ้านอ่ะผมก็มานั่งคิดว่าเอออย่างน้อยผมได้ทำอะไรสำเร็จในวันนี้ไป อืมแต่ถ้าคุณมองในโลกในแง่ลบก็จะแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็แม่งก็แค่เก็บเตียงนอนได้ไอ้เหี้ยกูแค่ออกกำลังกายได้แต่เรื่องใหญ่ๆกูทำไม่สำเร็จ จบแล้วถ้าคุณคิดแบบนั้นเออทำไมคุณต้องเอาพลังลบเข้าตัวเองด้วยในเมื่อคุณสามารถที่จะนำพลังบวกเข้าตัวเองได้ อืม สิ่งต่อมาที่ผมทำคือการไปออกกำลังกายซึ่ง จริตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบเล่น weight training นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบวิ่งนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ง่ายที่สุดนะ การเล่นเวทมันค่อนข้างที่จะใช้พลังงาน อาจจะต้องกินอาหารอะไรก่อน ซึ่งมันยุ่งยาก ผมเลยเริ่มที่การวิ่งนะ ประมาณ ห้าหก โลก็เกินพอนะครับ ช่วงนี้ก็จะวิ่งประมาณ ห้าหก โลในช่วงเช้า ทำให้เหงื่อออกแล้ว พอเหงื่อออกแล้วรับแสงแดดตอนเช้า มันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆนะ คือการที่เราวิ่งตอนเช้าแล้วก็แบบว่าโดนแดดตอนเช้ามันแบบไอ้เชี่ยมันเหมือน powerful อ่ะ คุณลองคิดดูดิ สภาพที่คุณกำลังแบบพยายามอะไรสักอย่างอย่างหนักในช่วงแบบช่วงช่วงเช้าตรู่ก็คือช่วงประมาณตีห้ากว่าๆเนาะ มันจะเป็นช่วงแห่งความมืดใช่ไหม พอคุณวิ่งไปสักพักอ่ะ คุณวิ่งไปสักพักจนใกล้จะวิ่งเสร็จอ่ะ แดดแม่งเริ่มออกเว้ย มันเหมือนกับคุณได้รับชัยชนะ คุณกำลังสู้กับปีศาจอยู่ แล้วคุณก็ชนะ คุณได้เห็นว่าไอ้เหี้ยชัยชนะคือแสงแดดที่มันโผล่ขึ้นมา แล้วคุณก็รับมันคนแรกของวัน เออ ยิ่งใหญ่ปะเออ แค่คิดแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณคือฮีโร่ในชีวิตของตัวเอง และคุณจะภูมิใจในสิ่งที่คุณทำนะครับ ก็นี่คือกิจวัตรง่ายๆ ที่คุณสามารถที่จะทำตามมันได้เลยในวันนี้ ใช่ไหมครับ วันนี้มึงสามารถที่จะเขียน to do list ได้นะครับ ผมลงคลิปเนี้ยก็น่าจะประมาณ ห้าหกโมงเย็น นั่นแปลว่าวันนี้ตอนห้าทุ่ม Yo do it และพรุ่งนี้ทำตามที่ผมทำ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ผมขอแค่อาทิตย์เดียว จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ Stay hard ครับ